ล่าสุดนะครับการเมืองในสภาครับก่อย่าและคุณผู้ฟังทุกท่านครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าการเมืองนอกสภาเองก็นะครับดูเด็ดเผ็ดร้อนมาโดยตลอดโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ขณะที่ในสภาครับพรรคร่วมฝ่ายค้านครับก็มีการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นวาระด่วนนะครับโดยยื่นต่อประธานสภานะฮะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีอีก5คนตามโผปมบริหารโควิดเศรษฐกิจทุจริตเดี๋ยวมาดูกันครับว่า5 5 6 6 ท่านนะครับรวมท่านนายกรัฐมนตรีด้วยมีใครบ้างนะครับวันที่ 16 สิงหาคมครับวันนี้เนี่ยแหละครับเวลา 9:45 น.ครับคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ครับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับก็เป็นตัวแทนร่วมพรรคฝ่ายค้านนะครับประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชาติเพื่อชาติและก็พลังมวลชนไทยครับได้ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลครับต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็ กล่าวนะฮะว่าในระยะเวลาปีที่ผ่านมาครับเราก็ได้เห็นการบริหารวัคซีนนะฮะสถานการณ์โควิด -19 เศรษฐกิจต่างๆจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องยื่นอภิปรายรัฐมนตรีรายบุคคลขอบรรจุเป็นวาระด่วนในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับโดยระบุนะฮะว่าเราได้พิจารณาและหารืออย่างถ่องแท้ผ่านระบบซูมเรานี่คือพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับหลายครั้งนะฮะจนมาสรุปจบที่6คนนี้นะครับพรรคฝ่ายค้านก็ตั้งเป้าในเรื่องโควิดเศรษฐกิจแล้วก็ทุจริตนะครับและอยากได้เวลาอภิปรายเท่าเดิมคืออย่างน้อย3วัน6ท่านมีใครบ้างนะครับก็คือ1ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ2คุณอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งคาดว่าจะถูกอภิปรายเรื่องความล้มเหลวนะฮะการควบคุมสถานการณ์และการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดและการบริหารวัคซีนแน่นอนนะครับ3ครับคุณศักดิ์สยามชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับกรณีปัญหาที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็กรณีการประมูลรถไฟทางคู่สายอีสานและก็สายเหนือครับที่มีการเสนอประมูลต่ำกว่าราคากลางเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปัญหาด้านจริยธรรมนะฮะถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดระลอกที่3นะครับถ้ายังจำกันได้นะครับท่านที่4ครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับกรณีปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับแล้วก็5ครับคุณสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับกรณีปัญหาการเยียวยาช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบโควิดและปัญหาปิดแคมป์คนงานฮะทำให้สุดท้ายครับก็แรงงานรีบหนีออกจากพื้นที่จนเชื้อโควิดแพร่กระจายไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็6ครับท่านนี้คงจะ อยู่ในสปอตไลท์มาเป็นเวลาติดต่อกันหลายอาทิตย์เลยนะครับคุณชัยวุฒิ
ค่ะ
ธนาคมานุสรณ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฮะกรณีการเอาผิดดาราที่ออกมา call out รัฐบาลขออภัยนะครับซึ่ง ผู้นำฝ่ายค้านก็กล่าวนะครับว่าผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลนะฮะคงจะต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้นะครับแล้วก็อยากฝากไปทางประชาชนที่เลือกผู้แทนสสเนี่ยแหละฮะมาว่าต้องพิจารณานะครับว่าบุคคลเหล่านี้ที่ท่านเลือกมาเนี่ย เขาเห็นด้วยกับพี่น้องเขาเห็นพี่น้องประชาชนหรือเปล่าก็เรียกว่าเห็นหัวประชาชนหรือเปล่านั่นแหละที่เรากำลังพูดกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นวิงวอนนะฮะอยากคุณ สมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็วิงวอนจริงๆนะครับว่า สมาชิกผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลนะฮะควรอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาเรื่องนี้และตัดสินใจเพราะเที่ยวนี้มันสุดๆแล้วล่ะนี่คือคำอธิบายนะครับไม่มีอะไรจะสุดไปมากกว่านี้ขอให้ประชาชนที่เลือกมาพิจารณาแล้วกันเพราะการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ยังมีอีกนะฮะ ทางฝั่งก้าวไกลครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็กล่าวถึงในกรณีที่ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ไม่มีชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ทางพรรคก้าวไกลก็เสนอว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้งนะครับก็แต่ละครั้งเนี่ยพรรคก็จะมีรายชื่อของบุคคลที่ตัวเองอยากจะอภิปรายนะครับแต่สุดท้ายแล้วอันนี้คุณพิธาระบุมาเองนะฮะเราต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับคือเรามีมติเราคือพรรคก้าวไกลนะฮะมีมติว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจโฟกัสที่6คนนี้นะครับแล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องพูดคุยกันเพราะ รักษาบรรยากาศการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมาเรื่อยๆนะครับว่าทางแกนนำพรรคฝ่ายค้านนะครับซึ่งก็มีทางก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยมีการขบเหลี่ยมกันอยู่เล็กน้อยหรือเปล่านะฮะครั้งนี้คุณพิธาก็ออกมาระบุว่าอยากรักษาการทำงานของพรรคร่วมนะให้ทำงานกันได้อย่างดีนะครับก็คุณพิธาก็ยังระบุต่อนะฮะว่าเราต้อง อภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงนี้เพื่อที่จะใช้กลไกสภานะฮะในการจะแก้ไขวิกฤตนะครับแล้วก็ลดความขัดแย้งที่มีความจำเป็นที่จะต้องถอดสลักที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเพื่อที่จะให้ประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งคุณพิธาก็คิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เป็นครั้งที่3แต่แตกต่างจากครั้งก่อนๆพอสมควรนะฮะเนื่องจากความเดือดร้อนความลำบากมันขยายไปในวงกว้างนะครับมีความกว้างขวางของวิกฤตของปัญหานะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมมากพอสมควรนะครับก็ถ้าได้อภิปรายก็ อาจจะ มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเร็วก็อาจจะมีพี่น้องประชาชนส่งข้อมูลมาให้ที่พรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ส่งมาให้ที่ตัวคุณพิธาเนี่ยยังไม่ขาดสายนะครับก็คุณพิธาก็บอกว่าบรรยากาศนอกสภากับในสภาเนี่ยการอภิปรายมันตรงกันนะฮะตอนนี้ที่ว่าความชอบธรรมในการบริหารของพลเอกประยุทธ์แทบจะไม่เหลือแล้วนอกสภานะฮะก็เลยต้องการจะใช้กลไกในสภาตอนนี้ฮะเพื่อที่จะให้เกิดแรงสั่นสะเทือนและเกิด after shock ต่อไปนะครับถ้าฟังคุณพิธาแล้วก็อาจจะคุณพิธาก็อาจจะไม่ได้มองถึงการยุบหรือการลาออกหรือเปล่าแต่อย่างน้อยแรงสั่นสะเทือนนี้จะส่งผลในเชิงการเมืองขนาดไหนก็อาจจะต้องจับตามองกันดูนะครับส่วนระยะเวลาในการอภิปรายเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะคุณชวนหลีกภัยก็ชี้แจงขั้นตอนนะฮะว่าตามกระบวนการเมื่อผู้นำฝ่ายค้านและก็คณะได้เสนอญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญแล้วนะครับตามระเบียบข้อบังคับสภาก็จะรับโดยมีเจ้าหน้าที่ตรวจความถูกต้องนะครับแล้วก็ตรวจเนื้อหานะครับไม่ให้ขัดกับข้อบังคับภายใน7วันนะครับซึ่งระเบียบข้อบังคับต้องบรรจุเป็นเรื่องด่วนนะฮะแต่ในทางปฏิบัติต้องแจ้งให้นายกรัฐมนตรีแล้วก็หารือกับตัวแทนฝ่ายรัฐบาลนะฮะว่าจะเห็นสมควรอภิปรายในช่วงเวลาใดซึ่งวันเวลาที่เหมาะสมก็จะหารือ กับทั้งสองฝ่ายอีกครั้งนะฮะเพื่อกำหนดวันเวลาต่อไปนะครับก็ตามอย่างไรก็ดีฮะมีรายงานข่าวนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจจะเริ่มในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้หรือไม่ก็เป็นช่วงเดือนต้นเดือนกันยายนก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเอ๊ะกลางสิงหาก็จะได้หรือเปล่าตอนนี้ก็ขยับไปเป็นปลายสิงหาหรือต้นกันยานะก็ต้องดู เรียกว่าสถานการณ์รอบด้านด้วยนะครับจริงๆตัวโควิดการกระจายวัคซีนนะครับความพร้อมหรือแม้กระทั่งนอกสภาทุกอย่างนี้เป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องหมดเลยครับว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถเปิดอภิปรายสภาได้เร็วช้าแค่ไหนนะครับ